เย้สวัสดีฮะวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากฮะแค่อยากจะบอกทุกคนว่า ถ้าใครไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆของผม หรือคลิปฉบับเต็มนะฮะ ก็สามารถไปกดที่ลิงก์นี้ได้เลยนะครับ นี่นี่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ข้างล่าง แล้วก็ส่วนข้างบนที่เป็นรูปอ่าไอคอนโลโก้ของ YouTube นะครับ ก็สามารถไปดูได้นะครับว่าในช่อง YouTube ผมทำอะไรบ้าง แล้วก็ช่อง Twitch นะครับผมจะ live stream เกมนะครับ ก็สามารถกดเข้ามาดู หรือมาคุยกับผมได้นะครับ ส่วนใหญ่ที่ผมจะ stream ก็จะเป็นเวลาตอนประมาณกลางคืนนะครับ เกมที่ผมเล่นก็จะมีอ่า พวกเกม อาร์ โอ วี เกม Rainbow Six อะไรประมาณนี้ แล้วก็จะมีพวกเกมผีอย่างอ่า Phasmophobia นะฮะ ก็ถ้าใครสนใจอยากจะมาเล่นกับผมก็เข้ามาเล่นกับผมได้นะครับ เย้ ไม่มีอะไรนะครับ บ๊ายบาย